มาครับจานมาละ จอร์จเบสทนไม่ไหวละ กระแสมาจัดๆโดนป้ายยารัวๆ อื้อหือ ซี เอ็ม เอฟ มาสักเขียวเลย ใครวะเนี่ย โอ้ยเมนู น่าอยู่ยังไงคลิปนี้ขอสักเจ็ดไลค์แล้วกันนะครับ เบอร์จอร์จเบส เดี๋ยวเรามาตามหาจอร์จเบส จนกว่าจะออกแล้วกัน โอ้มา เปิดยังไงก็ออกอ่ะ โอ้โห ออกเกลือจริง แล้วก็ใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับ ผมขอบคุณมากเลย กำลังใจง่ายๆ โอ้โห มีตุมม้า โอ้โห ไปแสนซับกันครับ คือขอแค่จอร์จเบสคนเดียวเว้ย โอ้โห เซนเตอร์ เปิดจนออกนะ เหมือนเดิมถ้าจะเราจะไปตัวไหนเนี่ย บอกเลยว่า เอาแน่นอน แดนเบิร์น สุดจริงว่ะ แล้วไม่มีไฮไลท์ด้วยนะ แดนเบิร์นมาเพียวๆอะ เกินไป ขอเถอะ มันจะหนึ่งร้อยเป๊ะไง อืมโอ้ โอเค ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อว่า โอ้โห กานาโช ใครจะมา กานาโช หันไปดีๆน้อง กานาโช หัน เฮ้ย เฮ้ย เสื้อแดง โอ้โห บล็อบสัน บิทเคอร์เลอร์ โอ้ย ทำไมไม่ออกจอร์จเบส ไม่ใช่แล้ว โอ้ ไม่ใช่แล้ว อย่าบอกล่อหมดงบนะ ขอบคุณไลค์ด้วยครับ กับติดตามนะครับ ขอบคุณมากเลย ใครกดก็ขอได้เฮงๆมันๆกันไปนะครับ ทั้งไลค์ทั้งติดตามเลย กำลังใจเนาะ โอ้ ถ้าออกก็จบไปแล้ว ฟันได เกินไปพี่ เค โอเค จอร์จเบส ถ้าออกบิ๊กนี่จอร์จเบสอยู่แล้ว ถ้าออกปีกจบเลย โอเค อย่างนี้ได้เล่นนี่ อ๋อ ใส่ปลอกแขนเนาะ ไม่รู้นะ เพราะว่าเนี่ยจอร์จเบสคือร่างแรกนะ ใน eFootball นะครับ อ่า ขอบคุณเจ็ดไลค์ด้วย ขอสักเจ็ดไลค์จอร์จเบส โอ้โห เกือบไปแล้ว ยังดีที่ออกไวกว่านี้ โอ้โห คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว